ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมนพดล by Recyclechon.com วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราคาของเก่าปรับขึ้นราคาเศษเหล็กราคาทองแดงปรับขึ้นธุรกิจร้านรับซื้อของเก่าตัวไหนที่ได้รับผลประโยชน์ได้รับกำไรเต็มๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็สามารถกดติดตามได้นะครับผมก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับการเปิดร้านรับซื้อของเก่าข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับร้านรับซื้อของเก่าเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการหาข้อมูลก็สามารถกดติดตามได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เปิดร้านแล้วและต้องการนำเศษเหล็กส่งให้กับทางเตาหลอมนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะหาราคาได้ที่ไหนก็สามารถทักมาหาผมได้นะครับที่เบอร์ 0831604848 ก็เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะครับผมก็จะทำการส่งราคาให้ถ้าราคาที่ผมแจ้งพี่ๆสามารถไปได้ก็สามารถทักมาขอตั๋วส่งได้นะครับผมก็จะส่งตั๋วให้แล้วเราก็จะมาเคลียร์เงินกันนะครับ และเพื่อนๆที่ต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับการเปิดร้านรับซื้อของเก่าผมก็ทำคอร์สออนไลน์อยู่นะครับปีนี้เสร็จแน่นอนอาจจะช้านิดนึงนะครับก็รอได้เลยนะครับมีแน่นอน เราก็มาเข้าเรื่องกันนะครับสำหรับราคาของเก่าปรับขึ้นราคาทองแดงราคาเศษเหล็กปรับขึ้นธุรกิจร้านรับซื้อของเก่าตัวไหนที่ได้รับผลประโยชน์ได้รับกำไรอย่างเต็มๆเลยนะครับก็ ก่อนอื่นก่อนที่จะพูดถึงจุดนั้นต้องขอย้อนกลับไปถึงเมื่อ10 ปีก่อนเรื่องราคาของเก่านะครับช่วงระยะ10 ปีที่ผ่านมานะคือราคาของเก่าพวกทองแดงสแตนเลส เศษเหล็กเนี่ยคือเขาจะปรับอยู่นิ่งๆนะอย่างเศษเหล็กเนี่ยราคาเขาจะอยู่ที่ประมาณ8 บาทถึง10 บาทราคาเขาก็จะนิ่งๆอยู่ประมาณนี้นะครับจังหวะบางจังหวะที่ว่าพีคๆหน่อยก็จะอยู่11 บาท12 บาทจะอยู่ประมาณนี้อย่างทองแดงเหมือนกันจะอยู่ที่ราคา180 บาทถึง200 บาทนะราคาจะอยู่เรทประมาณนี้แต่ว่าถ้าช่วงจังหวะพีคๆก็จะอยู่210 220กรณีอย่างอลูมิเนียมก็38ถึง40ถ้าสูงสูงก็41 42ก็อยู่ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ราคาประมาณนี้นะครับแต่2 ปีที่ผ่านมานี้ราคาของเก่าเนี่ยคือเขาปรับขึ้นสูงมากก็คือสูงประมาณ 50% ซึ่งอันที่จริงผมเป็นคนทำเกี่ยวกับร้านของเก่าเองผมก็ยังตกใจอยู่เลยนะเฮ้ยทำไมของมันขึ้นราคาเยอะเหลือเกินผมก็ไม่ทราบว่าไอ้ต้นสายปลายเหตุที่ว่าของเก่าอ่ะมันปรับขึ้น
วันนี้จะคีบได้น้อยเพราะว่า
เพราะอะไร ผมมองว่าเศรษฐกิจมันก็ยังไม่ดีด้วยซ้ำนะ
กองเหล็กมันอยู่สูงทีมงานตัดปัดได้ยาก
หลายๆโรงงานหลายๆกิจการเนี่ยคือปิดตัวไปในช่วงโควิดแต่ราคาของเก่าราคาเศษวัตถุดิบเนี่ยมันปรับขึ้นสวนกระแส มันเกิดจากเพราะอะไร เราได้ไปคุยกับคนที่เขาทำธุรกิจส่งออก ทำธุรกิจส่งออกทำธุรกิจนำเข้าก็คือ1ในส่วนของพี่ที่ก็ทำเศษเหล็กส่งให้กับทางประเทศอินเดียเขาก็บอกว่าไอ้ที่จริงอ่ะราคาเศษเหล็กเนี่ยมันอยู่นิ่งๆแต่คือต้นทุนที่มันสูงขึ้นอ่ะมันเกิดจากการขนส่งทางเรือเนี่ยคือมันมีขั้นตอนมากขึ้นเพราะเนื่องจากปัญหาโควิด มันก็เลยมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็คือ1ท่านนะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านก็คือเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทขนาดใหญ่บริษัทหนึ่งที่ผมเข้าไปทำการเก็บเศษสแครปของเขานะเขาก็บอกว่าเอ้ยไอ้ที่ของขึ้นตัวเนี้ย มันเกิดจากที่ว่า ของที่เขาสั่งนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ย ราคาเนี่ยมันจะสูงขึ้นเพราะว่าค่าขนส่งเหมือนกันจากเดิมเนี่ยคือการขนส่งเนี่ยมันส่งได้ง่ายๆแต่ว่าเนื่องจากปัญหาโควิดเนี่ยมันมีขั้นตอนกระบวนการเพิ่มเข้ามามันทำให้ค่าขนส่งตรงส่วนเนี้ยมันเพิ่มมากขึ้นมันก็เลยไปบวกกับค่าเศษเหล็กทำให้ต้นทุนของเศษเหล็กเนี่ยมันปรับสูงขึ้น ในส่วนนี้ผมก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับก็เป็นแนวทางเพื่อนๆอาจจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับแล้วแต่วิจารณญาณเลยนะครับ ที่ผมบอกว่าธุรกิจของเก่าตัวไหนที่ได้รับผลประโยชน์ได้กำไรเต็มๆเลยนะครับสิ่งที่ผมจะเฉลยก็คือร้านขายเหล็กมือสอง ร้านขายเหล็กมือสองนะครับเพื่อนๆต้องนึกสภาพก่อนว่าในเชิงธุรกิจของเขาเขาจะต้องมีสต็อกเหล็กจำนวนมากๆเพื่อที่ว่าเอาไว้ขายให้กับทางลูกค้า ซึ่งก่อนหน้านี้ราคาต้นทุนของเขาจะต่ำเพราะเนื่องจาก ราคาที่เขาซื้อเข้าอ่ะมันจะต่ำ แต่มาวันหนึ่งเนี่ยราคาเศษเหล็กเนี่ยมันปรับสูงขึ้นต้นทุนการขายก็ของเขาก็จะสูงขึ้น นะอย่างนึกสภาพง่ายๆเนาะอย่างเมื่อก่อนเขาอาจจะซื้อเหล็กเข้าอยู่ประมาณ14บาท15บาทขายอยู่ประมาณ18บาทต่อกิโลกรัม แต่มาวันนี้ถ้าจะซื้อเข้าจริงๆจะต้องมีประมาณ18บาท19บาทขายจริงๆก็อยู่ประมาณ25บาท ซึ่งตรงนี้ก็คือมันก็จะเป็นไปตามกลไกการตลาดแต่คือ เหล็กสต็อกเดิมของเขาเหล็กสต็อกเดิมที่เขาซื้อไว้ต้นทุนต่ำๆเนี่ยก็คือมันก็จะเพิ่มมูลค่าไปด้วยทำให้เขาเนี่ยได้กำไรในส่วนนี้ นะครับ แล้วก็ถามอีกว่า แล้วถ้าลงทุนเปิดร้านขายเหล็กมือสองในตอนเนี้ย จังหวะดีไหม น่าลงทุนไหม ในความคิดของผมส่วนตัวเลยนะผมมองว่าไม่น่าลงทุนเพราะว่าตอนเนี้ยผมมองว่าราคาเศษเหล็กเนี่ยมันปรับสูงขึ้นเกินไปต้นทุนในการซื้อเนี่ยมันสูงขึ้น เวลาขายชั่วโมงนี้จริงๆลูกค้าก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อของแพงกันหรอก ถ้ารอจังหวะให้ราคาเศษเหล็กปรับลงเนี่ยแล้วค่อยไปทำจังหวะนั้นผมว่าน่าจะ work กว่าและในความรู้สึกของผมอีกอย่างก็คือเฮ้ยไอ้เหล็กตัวเนี้ยผมว่ามันไม่น่าจะขึ้นได้นานหรอกถ้าเรื่องโรคระบาดมันเข้าสู่ภาวะปกตินะผมว่าราคาต้นทุนต่างๆเนี่ยมันน่าจะปรับต่ำลงมาเพราะไม่งั้นเจ้าของกิจการหลายๆธุรกิจหลายๆกิจการเขาจะอยู่กันไม่ได้เพราะว่าต้นทุนมันสูง นะครับแล้วก็มีเรื่องตลกเล่าให้เพื่อนๆฟังนะก็มีผู้ประกอบการร้านขายเหล็กมือสองนี่แหละมีอยู่ท่านหนึ่งเขาทักหาผมถามเอ้ยเฮียราคาเหล็กเนี่ยมันจะปรับขึ้นสูงอีกไหมผมก็ตอบไปนะ ผมก็บอกเอ้ยผมไม่รู้นะผมไม่แน่ใจแต่ผมมองว่าช่วงเนี้ยราคาจังหวะดีราคาสูงเลย ถ้าขายไปผมขายเลย เขาก็เชื่อผมนะเขาก็เชื่อผมเขาก็รวบรวมเศษเหล็กที่ว่าค้างสต็อกไว้นานน่ะขายไม่ได้สักที เขาขายไม่ได้สักทีเขาก็รวบรวมขายชุดนั้นก็ขายไปประมาณเกือบ100 ตันได้มั้ง แล้วก็ผ่านมาอีก 2-3 อาทิตย์ราคาเศษเหล็กก็ปรับขึ้นอีกเว้ยเขาก็บอกโอ้น่าเสียดายมากเลย กำไรหายไปแสนสองแสน อันนี้ เราก็มาเล่าให้ฟังนะเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าเฮ้ยว่าเหล็กมันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเราก็อธิบายตามความรู้สึกของเรานะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขออธิบายเพียงเท่านี้แล้วกันเพื่อที่ว่าเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเปิดร้านขายเหล็กมือสองหรือก็เป็นแนวทางเป็นข้อมูลทั่วไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากที่รับฟังรับชมจนจบครับสวัสดีครับ